กินหญ้าแต่เช้าเลยวันนี้ นั่น ลูกวัวเดินไปไหนแล้ว เดินไปแล้ว กินหญ้าแต่เช้าเลย กินหมดแล้วเนาะเนี่ย ใส่ให้รอบหนึ่งแล้วกินหมดแล้ว มองหน้าอีกแล้ว อยากกินหญ้าอีกแล้ว ทำไมกินหมดเร็วจัง ใส่ให้จนเต็มเลยยังกินหมดแล้วเนี่ย กินแต่เช้ามืดเลยวันนี้ ใส่ให้แต่เช้ามืดเลย จะเอาอีกเหรอ เดี๋ยวค่อยกินอีก หญ้ามีน้อย ยังไม่ได้ไปตัดหญ้าอีกวันนี้ กินหมดแล้ว ตื่นมากินแต่เช้าเลยวันนี้ หญ้าอีกแล้ว อยากกินหญ้าอีกแล้ว หญ้าเกือบหมดแล้วเด้อ เดี๋ยว นี่ ไล่แค่นี้แหละหญ้า <laughs> ยังไม่ได้ไปตัดเลย หญ้าเหลือแค่ตะกร้าเดียวแค่นี้แหละ จะกินทำไมตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย แต่ตอนกลางวันไม่มีอะไรกินแล้วตอนบ่าย วันนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนนะเพื่อน เดี๋ยวตอนบ่ายจะออกไปหาตัดหญ้ามั้งเพื่อน ชมบรรยากาศวัวควายไปก่อนนะเพื่อนตอนเช้า ควายก็กินหญ้าหมดแล้ว กินหญ้าหมดแล้วควาย เหลือแต่วัว วัวตัวนี้ยังกินไม่หมดกับเขาเลย ทำไมกินช้าจัง กินช้ากว่าคนอื่นเนาะ ไม่ค่อยหิวเหรอ กินช้ามากเลย เอ้ย หญ้าหมดอีกแล้ววันนี้ ยังไม่ได้ไปหาตัดเลย กินแต่เช้าแล้ววันนี้ให้กินแต่เช้าเลย หญ้าหมดแล้วนี่ เหลือนิดเดียว วัวกินนม ลูกวัวตัวเล็ก ตอนนี้เจ้าของออกไปตัดหญ้าแล้วเนาะเพื่อนๆ หญ้าเหลือแค่นี้ ยังไม่กลับเลย ไปตัดมาแล้ว ไปตัดที่สวนข้างนอกมั้งเพื่อน ตอนนี้ควายก็นอนแล้ว ควายคอกนี้นอน สองตัวนั้นนอนแล้ว นั่น เห็นเจ้าของเดิน เห็นคนเดินมามันจะลุกขึ้น ไก่กินหญ้า ไก่อยากกินเศษหญ้า นอนแล้ว อ้าว อีกตัวหนึ่งออกไปไหน เห็นแค่ตัวเดียว ตัวหนึ่งไปไหนแล้ว ลูกวัวยืนอยู่นั่นเพื่อน ยืนทำอะไร หืม <laughs> ลูกวัวกำลังยืนอยู่นั่นเพื่อน อ้าว ไก่เขี่ยเต็มไปหมดเลยไก่ นั่นนั่นเขี่ยแล้ว เป็นบรรยากาศรอบๆคอกควายนั่นเพื่อนคอกวัว วัวกินหญ้าไม่หมดเลยวัวคอกนี้กินหญ้าไม่หมดเลย ยังเหลืออยู่เหมือนเดิม คอกอื่นกินหมดแล้ว ควายก็นอนอยู่อย่างนั้นแหละ เป็นบรรยากาศตอนเช้าเด้อเพื่อนๆตอนนี้เราอาจจะลงให้เพื่อนๆชมช้านิดหนึ่งเพราะว่าไปธุระนิดหนึ่งเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นบรรยากาศข้างทางเนาะเพื่อนสวนหญ้าตรงอยู่ข้างหน้า บรรยากาศตอนเช้าเพื่อนๆ เจ้าของยังไม่กลับหรอกตอนนี้ไปตัดหญ้าอยู่